สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชมคลิปวิดีโออยู่นะครับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่รีวิวตัวกระเป๋าใส่คันเบ็ดนะครับ ที่เห็นอยู่ในรูปนะครับจะเป็นกระเป๋าใส่คันเบ็ดนะครับใส่คันชิงหลิวหรือใส่ คันสปรินก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เองนะครับเขาจะมีความยาวอยู่ที่80เซนนะครับ มีความยาวที่80เซนนะครับด้านกว้างก็กว้างประมาณ15เซนนะครับความลึกก็ประมาณ13เซนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวกระเป๋าเนี่ยครับเขาจะมีช่องเก็บ สัมภาระนะครับ ให้เราสามารถใส่อะไรได้บ้างนะครับ จากรูปนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่านี่เป็น กระเป๋านะครับที่เป็น ซึ่งใบนี้นะครับเขาจะข้างในเนี่ยเขาจะบุเรื่องในส่วนของที่เป็น ผ้าใบกันน้ำนะครับกันเปียกเวลาที่ต้องมีการโดนน้ำหรือมีการตากฝนนะครับ ในส่วนที่เป็นตัวเนื้อกระเป๋านะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ซิปจะทำจากตัวไนล่อนนะครับ ซึ่งตัวด้านนอกของกระเป๋าเนี่ยครับเขาจะมีตัวที่เป็น นะครับมือ จับกระเป๋านะครับสำหรับให้เราสำหรับหิ้วนะครับ แล้วก็ จะมีส่วนที่เป็นสายสะพายนะครับ ซึ่งสายสะพายก็สามารถจะปรับ ระดับได้นะครับตรงนี้นะครับให้ความยาวสั้น ความยาวความสั้นนะครับ สามารถจะปรับได้นะครับ ส่วนที่เป็นช่องสัมภาระนะครับ ส่วนที่เราเห็นเป็นช่องด้านหน้าครับตัวนี้ นะ จะเป็นซิปไนล่อนนะครับ ข้างในจะบุในเรื่องของที่เป็น นะครับเป็นผ้าใบกันน้ำนะครับ เวลาที่โดนน้ำก็จะไม่เปียกเข้าถึงอุปกรณ์ข้างในนะครับ เรามาดูครับ อันนี้ช่องสัมภาระแรกนะครับ ช่องสัมภาระที่2นะครับ ช่องสัมภาระที่2นะครับนี่ด้านใน นะครับ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ข้างในก็บุนะครับ บุส่วนที่เป็น PVC กันน้ำเอาไว้นะครับ ช่องที่3ก็จะอยู่ด้านหลังครับ มีซิปให้เราใช้งานนะครับ ตัวนี้ นะครับค่อนข้างเก็บสัมภาระค่อนข้างได้เยอะนะครับ 1 ช่อง 2 ช่องนะครับ 3 ช่องนะครับ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นตัว เขาจะเสริมด้วยลวดกันโคลงเอาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องตัวลวดกันโคลงเอาไว้นะครับ เมื่อไปให้ตัวกระเป๋าเนี่ยก็เสียทรงนะครับ ตัวนี้ นะครับ ลักษณะของกระเป๋าก็แข็งแรงนะครับ ซิปก็เป็นซิปไนล่อนนะครับรูดลื่นมือดีนะครับ ไม่ติดอะไร นะครับ ใช้ได้ครับ สวยงาม นะครับ น้ำหนักกระเป๋าเองก็ไม่ได้หนักนะครับ ให้เราใส่อุปกรณ์เข้าไปได้นะครับ ใส่คันเบ็ดชิงหลิวเข้าไปก็เหลือๆเลยครับ นะครับข้างใน นะครับ เก็บได้เยอะครับตัวนี้ สภาพสวยใช้ได้ครับ ราคาเบาๆครับไม่แพงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็เข้าไปดูนะครับส่วนที่เป็นคุณสมบัติรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ตามในเพจที่ ลุงตี้ได้แปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับในส่วน ของเพื่อนที่สนใจนะครับ ขนาด 80 เซนนะครับตัวนี้ความยาวนะครับ